เริ่มหน้าบวมแล้วแม่บวมโซเดียม กลัวแม่ซูดไม่หมดแม่ซูดทันทุกอย่าง อ่ะ มีเรื่องเล่า วันนี้ได้มีโอกาสไปติดไฟแดง มีโอกาสไปติดไฟแดง แล้วเจอรถคันหนึ่งเข้าใจว่า เขาเป็นคนขายน้ำอยู่ในตลาด แก ฉันว่าฉันดูดีแล้วนะแก ฉันเห็นปั๊บ ก็รถกระบะอยู่ทางนี้ใช่ไหมฉันก็ซอกแซกซอกแซกเพื่อที่จะไปเทียบท่า แหลบๆฉันก็ขี่แบบซอกแซกอะเพื่อที่จะไปเทียบท่าคุยกับคนขับรถอะแต่ฉันน่ะไปโผล่ด้านคนนั่งข้างซึ่งคนนั่งข้างก็เป็นเมียคนขับรถซึ่งสนิททั้งคู่ ซอกแซกซอกแซกไป เกาะไปปั๊บชะเง้อหน้าเข้าไปเพราะว่ารู้แล้วว่ารถเขาอะไม่ปิดกระจกแล้วเขาอะก็แบบว่า แหลบๆแล้วเขาอะก็คือเป็นอันรู้จักกันไงนึกออกไหมคนรู้จักไงคนรู้จักนี่ก็ไปขนาบข้างแล้วก็ชะเง้อหน้าเข้าไปในตัวรถซึ่งอยู่ด้านคนนั่งข้าง แรงภาษาใต้ด้วยเลย ชะเง้อเข้าไปแล้วก็พูดภาษาใต้ว่าน่ะน้ำแก้วตา คือน้ำสักแก้วที เนี่ยแรงอยู่อะน้ำแก้วดะ สองคนผัวเมียตกใจหันมามองหน้าฉันพร้อมกัน แก ปล่อยไก่ตัวมันลับเลย ฝั่งผู้หญิงค้างเลยอะ เอาตา แต่แก เขาไม่ใช่คนที่ฉันรู้จัก อีดา ชิบหาย หันไปดูไฟแดงเหลืออีกประมาณ20วินาที พอสิ้นคำว่าเอาตา บิดชิบหายวายป่วงเลย อายมาก ไม่คิดจะอายอะไรเท่านี้ บิดไปหัวเราะไป อีดอก สองผัวเมียนั้นทำหน้าเหวอมาก ใครวะ อีนี่ก็ถามตัวเองเหมือนกันใครวะ ไม่ทันแล้ว โอ้โห ป้าอีกหน่อยคนในห้องคงพูดใต้เป็นแน่ แม่ไม่ทันแลทะเบียนรถ แต่แม่จำได้ว่ามันเป็นกระบะสีเทา แล้วเขาขายน้ำเหมือนกันอีดอก แล้วตะโกนก็ไปเฉยเลย น้ำแก้วติ ชะงักทั้งผัวทั้งเมียหันมามองหน้าฉันเป็นตาเดียว เขาคงคิดในใจอ่ะเป็นลูกค้าเราหรือเปล่า แกเชื่อไหมมันเป็น24วินาทีชีวิตมาก บิดอย่างไวไปอย่างว่องค่ะ ไม่ได้สนใจว่าตำรวจจะอยู่ตรงหน้า หรือจะสนใจว่าใบสั่งจะตามมาทีหลัง ป้าฝ่าไฟแดงค่ะอีดอก แลบแลบ อายจนบัดนี้ ฉันว่าการที่ฉันขึ้นรถวีออสสีขาวผิดแล้วนั่นคืออายมากแล้ว แต่นั่นมันเป็นวีออสสมัยเมื่อเกือบ20 ปีที่แล้ว แล้วในรถก็เป็นผู้หญิงด้วยกันก็โอเคเจ้าเจ้าไม่อายมาก ฉันคิดในใจนะว่าสองคนผัวเมียนั้นนะป่านี้ถึงบ้านก็ยังนึกอยู่เลยว่าอีตัวเมื่อกี้น่ะใคร อย่าไปปล่อยบ่อยๆนะแม่ เมียน้อยเปล่า ไก่โต้งเหรอแก บ้าไก่งวง ไก่ยักษ์ ฟังป้าเล่าขำก่อนนอนเลยจ้า แกเชื่อไหมไม่รู้จะทำอะไรกลับมาบ้านอายยังไม่เสร็จยังไม่สิ้นยังไม่สึกยังอายมากไม่รู้จะทำเหี้ยอะไรแล้วอาบน้ำ เขาไปยืนอาบน้ำไปหัวเราะกับฝักบัว หัวเราะไหลสั่นเลย แก ถ้าเขาได้เห็นฉันในไลฟ์สดวันนี้ อยากจะบอกเขาว่า คุณป้าคุณลุงคะหนูขอโทษค่ะ หนูไม่ได้ตั้งใจค่ะคุณป้า